คือสีน้ำเงินเนี่ยได้หมดแล้วได้ไม่รู้จะได้ยังไงแล้ว ได้เป็นนายก ได้สวสีน้ำเงิน องค์กรอิสระสีน้ำเงินกำลังจะได้สรสีน้ำเงินรัฐธรรมนูญสีน้ำเงิน นี่สสเนี่ย จะเอาอีกเหรอครับ จะกินรวบจะผูกขาด ไม่ให้โอกาสประชาชนตัดสินใจคานอำนาจกันเลยหรือยังไง พี่น้อง และนายกหนูครับ นายกหนูเนี่ยผมไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดเป็นการส่วนตัวนะครับท่านมาตามระบบรัฐสภาก็ว่ากันไปแต่มันหน่อยแน่ โหวตจะเป็นนายกทั้งทีมาเอาของผมไปอีกสองครับ เอาของศรีสะเกษนี่แหละครับไป ทีแรกผมนึกว่าศรีสะเกษมันมีแต่ข้าวมันมีแต่หอมแดงมีงูเห่าด้วยครับ พี่น้องที่เคารพ การเลือกนายกที่ผ่านมา เลยปรากฏเหตุการณ์มีหนู เลื้อยไปเลือกมีงูเลื้อยไปเลือกหนูครับ